ดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับแม่ดาแม่นปัวนะคะแม่ดาจะมาพูดเกี่ยวกับ ราศีใดนะคะใน6อันดับราศีนะคะที่มีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนงานนะคะแล้วก็ได้เลื่อนตำแหน่งในหน้าที่การงานในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะก่อนอื่นเลยนะคะพี่ดาแม่นปัวขอกดแชร์คนละ1แชร์นะคะถ้าท่านใดนะคะแชร์ให้แม่ดานะคะขอให้รวยรวยรวยนะคะแม่ดาจะกราบขอบพระคุณนะคะเป็นอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็ขอให้ ทุกคนนะคะ ให้กดแชร์คนละ1แชร์นะคะแล้วก็กดติดตามแม่ดานะคะแล้วราศี6อันดับราศีนะคะที่มีเกณฑ์จะเปลี่ยนงานนะคะในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะมีราศีใดบ้างนะคะ มีราศีใดบ้างนะคะ1ได้แก่ชาวราศีมังกรนะคะชาวราศีมีนชาวราศีเมษชาวราศีกรกฎชาวราศีกันนะคะแล้วราศีสุดท้ายคือชาวราศีสิงห์นะคะชาวราศีมังกรนะคะที่ผ่านมานะคะการงานนะคะเหนื่อยนะคะเจ้านายผู้บังคับบัญชานะคะใช้งานเราเยอะนิดนึงนะคะแต่เจ้านายก็จ้องมองเราอยู่นะคะว่าเราทำงานแบบไหนนะคะแต่ต่อจากนี้ไปนะคะการที่เจ้านายนั่งจ้องมองเราอยู่นะคะในการใช้งานที่ผ่านๆมานะคะดวงดาวมันได้เคลื่อนย้ายด้วยรหัสตัวเลขนะคะก็จะทำให้1เงินเดือนขึ้นนะคะในช่วงตุลาคมนี้นะคะถ้าคนที่ทำงานราชการนะคะอาจจะได้ปรับตำแหน่งนะคะหรืออาจมีเกณฑ์โยกย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่งแต่การโยกย้ายก็ถือว่าดีนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะราศีต่อไปนะคะคือชาวราศีมีนนะคะชาวราศีมีนบอกได้เลยนะคะที่ผ่านมา 2-3 ปีมีแต่เรื่องวุ่นวายมากนะคะทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องครอบครัวอะไรทุกอย่างนะคะหนักหน่วงนะคะแต่ต่อจากนี้ไปนะคะสวรรค์เปิดทางรหัสตัวเลขโอ้โหแบบเป็นรหัสตัวเลขที่ลงตัวมากนะคะสวรรค์เปิดทางกว้างนะคะงานนะคะเข้าทุกทิศทุกทางเลยนะคะจากคนที่งานน้อยนะคะช่วงนี้งานก็จะเยอะมากมายขึ้นมานะคะคือ1ต้องให้ใจเย็นๆนะคะแล้วค่อยๆทำให้มีสติให้ไล่ทำในทีละงานนะคะก็ถือว่าชาวราศีมีนนะคะมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนงานสูงมากนะคะหรือคนที่ทำงานเดิมๆอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามานะคะสำหรับชาวราศีมีนนะคะราศีต่อไปนะคะคือชาวราศีเมษนะคะชาวราศีเมษนี้นะคะที่ผ่านมาก็ถือว่าการงานนะคะโดน เจ้านายนะคะจ้องจับผิดแล้วก็เพื่อนร่วมงานนะคะเพื่อนร่วมงานก็เอารัดเอาเปรียบนะคะแต่ต่อจากนี้ไปนะคะช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนตำแหน่งนะคะหรือเปลี่ยนงานแบบผุบผับนะคะแล้วได้งานที่ถูกใจด้วยนะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะราศีต่อมานะคะคือชาวราศีกรกฎนะคะชาวราศีกรกฎที่ผ่านมานะคะงานอาจจะมีคนตกงานมั่งนะคะแล้วก็ งานโปรเจกต์ก็ไม่ค่อยมีเข้านะคะงานแบบล่อยหลอมากนะคะจะเดินไปหนทางไหนก็เหมือนทางตันนะคะในเรื่องการงานแต่ต่อจากนี้ไปคนที่ตกงานก็จะได้งานนะคะคนที่มีงานอยู่แล้วก็จะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ นะคะในเร็ววันนี้นะคะแล้วได้งานที่เราถือว่าเราถูกใจด้วยนะคะราศีต่อมาคือชาวราศีกันชาวราศีกันนี่ถือว่าเป็น12ราศีในหนึ่งราศีที่น่าจับตามองมากนะคะทุกๆเรื่องถือว่าไปได้ดีมากนะคะแล้วเรื่องการงานที่ผ่านมาก็ถือว่าโอ้เงียบเหงาโดนไล่ออกจากงานกลางอากาศก็มีนะคะบางท่านนะคะแต่สำหรับต่อจากนี้ไปนะคะชาวราศีกันนะคะช่วงนี้จะลงทุนทำอะไรนะคะลงทุนได้เลยนะคะชาวราศีกันนะสำหรับเดือนตุลานะคะแล้วก็จะมีเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนดีมากนะคะสำหรับชาวราศีกันนะคะราศีสุดท้ายนะคะคือชาวราศีสิงห์ชาวราศีสิงห์ที่ผ่านมานะคะการงานโอ้แบบเหนื่อยมากวิ่งงานทั่วเลยค่ะบางท่านก็จะวิ่งไปต่างจังหวัดมั่งอะไรอย่างเงี้ยต่างประเทศมั่งนะคะแต่ช่วงนี้นะคะการงานอาจจะอยู่นิ่งนะคะแล้วก็จะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะคอยป้อนงานให้ตลอดนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ นะคะจะเป็นข่าวดีสำหรับชาวราศีมากนะคะก็เป็นราศีอีกหนึ่งราศีที่น่าจับตามองอีกหนึ่งราศีนะคะ ประมาณช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้งานจะเข้าเยอะมากนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะแล้วนะคะ วันนี้ที่พี่ดาพูดมาทั้ง6ราศีนี้นะคะ มีราศี มังกรราศีมีนนะคะราศี กรกฎนะคะแล้วก็ราศี เมษนะคะแล้วก็ราศีเมษแล้วก็ราศี กันราศีสิงห์นะคะทั้ง6ราศีนี้ก็ถือว่าเป็นราศีที่เกณฑ์เปลี่ยนงานจะดีมากเลยนะคะเพราะการงานช่วงนี้ถือว่าสวัสดิ์เปิดทางตัวเลขตัวรหัสมันได้เปลี่ยนจากที่มันสับสนวุ่นวายนะคะก็ถือว่าการงานตอนนี้นะคะเข้าหาใครเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่ตกงานก็ให้ไปพูดกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพื่อนที่เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมานะคะทุกๆท่านนะคะจะคอยสนับสนุนนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่ดาแน่นปัวนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปต่อไปวันนี้นะคะพี่ดานะคะสวัสดีค่ะ